ตามช่อง เดอะแม็กรถโอ้ย
เดอะแม็คปูนด่วน
เดอะแม็ครถปูนด่วนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
I'm walking alone, the streets are empty. The only
สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ เช่นเคยครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ มาดูวันนี้รวมพลครับ ยิงปั๊มสามร้อยคิวครับซอยวัดกู้ครับ ตอนนี้ก็อยู่โรงงานดอนเมืองครับ มีแต่คันขาวๆเลยครับ เหลืองคันเดียวครับคัน <laughs> เก้าสามแปดครับ เดี๋ยวพามาดูสุดหล่อครับ เดอะเจอร์ครับ เข้าไปดูในคลิปด้วยมีโฆษณาแล้ว เดอะแม็คปูนด่วน เดอะแม็คคอควายนะแม็ก บรรยากาศในโรงงานครับ ระดมพลเทพื้น post ครับพื้น post ก็ strength สามแปดศูนย์ครับ นี่คือตั๋วนะครับ สลัมสิบบวกลบ สองจุดห้า ครับ เอาง่ายๆก็คือไม่เกิน สิบสองเซนครับ ค่ายุบตัวนะครับ วันไหน <coughs> วันไหนยิงปั๊มก็รถตักก็เหนื่อยหน่อยครับ ตักทั้งวันครับ โรงงานก็จะอยู่ถนนสงประภานะครับซอย ซอยวัดไผ่เขียวครับ ส่วนคันที่โม่หมุนอยู่นี่ก็ของตาวอนครับตาวอนมาจากคลองเกตนะ ลำลูกกาคลองเกต ส่วนคันนี้ก็ตาพิมพ์ครับตาพิมพ์ครับ มาจากดอนเมือง ส่วนสามแปดก็ของตาแม็กครับตาแม็กมาจากบางบัวทองครับ คันโน้นก็ ของมิสมิสเตอร์หวังครับ ประจำอยู่ดอนเมืองครับ ตอนนี้เราก็ mix รอนะครับเพราะ ให้คันนี้ออกก่อนครับค่อยจะชั่งโหลดครับ เดี๋ยวไปอัดกันอยู่หน้างานครับซอยแคบ ตัวนี้ คันนี้ก็กำลังเช็คสลัมอยู่นะครับ mix ผสมแล้วก็ ขึ้นไปดูบน slump stand ครับ จุด checkpoint ครับ โรงงานก็จะอยู่หน้าสวน ลมมณีนะครับ สลานลมลมมณีนี่แหละ นี่ครับมิสเตอร์หวังครับ
ถ่ายไปให้ใครดูเนี่ยฮะ
เดี๋ยวให้มิสเตอร์หวังติดตามอีกช่อง อยู่มาจะได้ไซโลแล้วครับคนนี้ครับอยู่โรงงานเนี่ย ตอนเลิกเขาจะเอาไซโลกลับบ้าน อ้าวโหลดเสร็จแล้วครับ เทศสลัมครับสูงประมาณสิบสามครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดินทางต่อหน้างานครับแล้วค่อยไปดูที่หน้างานครับผม
แอปเซเว่นเดลิเวอรี่
ถึงหน้างานแล้ว ถอยครับถอย ยิงยิง ชั้นสามอยู่ครับ คิว ซี เราก็ ทำก้อนตัวอย่างครับ อาคารเรียนครับอาคารเรียน ใช้ปั๊มบูมสี่สิบสามเมตรครับ พื้นโพสครับพื้นโพสคือใช้สลิงตึงอย่างเดียวครับ เหมือนทางด่วนครับ สาวๆโบกรถครับ
มามาเร็วๆ
เขาว่าอย่างไร
ใครโอ้ออกมามา ออกมาสเปคนั่นออกมาสเปคนี่ยังมาเอามาดิเอาไป
สเปคแบบไอ้นี่บ่
สเปคแบบไอ้หนูออกมาแบบนั้น
แม่นบ่
แม่
เฟซหยังเฟซ
เฟซคือภาษาอังกฤษ
ซื้อหยัง
บ่อยมาอ่านเอาเรื่องนี้
ไปทักไอ้เด้อแม็กด่านช้าง
คือเฟซนี่ยัง
แม็กด่านช้าง
แม็กแม็กด่านช้าง โอเคเดี๋ยวไอ้ทุกคนหา
เอา ว่าจบชีพไปด้วย ฝากติดตามช่อง เดอะแม็ก
ฝากติด
ปุ่น
ฝากติดตามช่อง เดอะแม็ก รถโอ้ย
เดอะแม็คปูนด่วน
เดอะแม็ค รถปูนด่วนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ